รับรู้ เข้าถึง เข้าใจ ราคาก๊าซ แอล พี จี ไทยวันนี้
ถ้าเราได้สิทธิ์ซื้อ แอล พี จี ราคาเดิม เราจะโอนสิทธิ์ให้คนอื่นได้ไหมคะ?
ถ้าท่านเป็นผู้ได้รับสิทธิ์ในการซื้อก๊าซหุงต้มหรือ แอล พี จี ในราคาเดิม เมื่อรัฐเริ่มปรับราคา แอล พี จี เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา ท่านไม่สามารถให้สิทธิ์ใครไปใช้แทนได้ เนื่องจากรัฐบาลมีวัตถุประสงค์ในการบรรเทาผลกระทบต่อครัวเรือนที่มีรายได้น้อย และร้านค้าหาบเร่แผงลอยอาหารเท่านั้น ผู้ที่ไม่เข้าหลักเกณฑ์การได้รับสิทธิ์จะต้องใช้ก๊าซ แอล พี จี ในราคาปกติดังนั้นหากพบประชาชนหรือร้านค้าก๊าซไปแอบอ้างใช้สิทธิ์ของผู้อื่นจะมีความผิดฐานฉ้อโกงตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามสี่หนึ่ง ระวางโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือปรับไม่เกิน หกพัน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ดังนั้นมีสิทธิ์แล้วช่วยรักษาสิทธิ์ไว้ให้ดีนะครับ อย่าให้ใครไปแอบอ้างสิทธิ์ได้ รับรู้ เข้าถึง เข้าใจ ราคาก๊าซ แอล พี จี ไทยวันนี้